คำคล้องจองรักเมืองไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้ฟังคำคล้องจองไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ คุณครูยาหยีก็อยากที่จะฝากให้เด็กๆนะคะ หัดไปท่องคำคล้องจองรักเมืองไทยด้วยนะคะอ่าเพราะว่าในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะเรียนกันในหน่วยของเรื่องเรารักเมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้นคำคล้องจองรักเมืองไทยเมื่อสักครู่เด็กๆต้องท่องให้ได้นะคะ แล้วอัดเป็นคลิปวิดีโอส่งการบ้านมาให้คุณครูยาหยีได้ชื่นชมผลงานด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อสักครู่นะคะ คุณครูหยีก็ได้บอกเด็กๆไปแล้วนะคะ ว่าในสัปดาห์นี้เราจะเรียนในหน่วยของเรารักเมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆจะต้องได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเป็นประเทศไทยนะคะ
ประเทศไทยทั้งหกภูมิภาค
มารยาทไทยและประเพณีไทยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลย
ประเทศไทย สัญลักษณ์ของประเทศไทยที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือธงชาติไทยนะคะเด็กๆ ธงชาติไทยก็จะประกอบไปด้วยสีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนั่นเองค่ะ และนอกจากธงชาติไทยนะคะที่เป็นเอกลักษณ์แล้วเรายังมีสัตว์ประจำชาติไทย นั่นก็คือช้างไทยนะคะ ดอกไม้ประจำชาติได้แก่ ดอกราชพฤกษ์หรือที่รู้จักกันว่าดอกคูณค่ะ และนี่คือแผนที่ประเทศไทยนะคะเด็กๆ ซึ่งมีลักษณะคล้ายด้ามขวานโบราณ เราสามารถแบ่งภูมิภาคของประเทศไทยออกเป็น หก ภูมิภาค ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ สิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยนั่นก็คือเอกลักษณ์ของคนไทย มารยาทไทย การไหว้ เมื่อเราพบปะกัน เราจะพนมมือไหว้แล้วกล่าวคำว่า สวัสดีครับ หรือ สวัสดีค่ะ นั่นเองค่ะ เมื่อมีคนมอบสิ่งของให้เรานะคะเด็กๆ หรือทำอะไรให้เรา เราก็กล่าวตอบแทนด้วยการพนมมือขึ้นไหว้ แล้วพูดคำว่าขอบพระคุณค่ะ หรือขอบพระคุณครับ และนอกจากนี้นะคะ การไหว้ยังสามารถใช้แทนคำขอโทษเมื่อเราทำผิด โดยการพนมมือขึ้นไหว้แล้วกล่าวคำว่าขอโทษค่ะ หรือขอโทษครับนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูยาหยีก็มีเพลงมารยาทดีมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
พบใครใครเราทักทายสวัสด
สวัสีดีค่ะ สวัสดีครับ
ขอโทษทันทีที่ทำผิดไป
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
ขอบคุณทุกครั้งหากใครทำให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
มารยาทแบบไทยฝึกไว้ให้ดี พบใครใครเราทักทายสวัสด
สวัสี ดีค่ะ สวัสดีครับ
ขอโทษทันทีที่ทำผิดไป
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
ขอบคุณทุกครั้งหากใครทำให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
มารยาทแบบไทยฝึกไว้ให้ดี
เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประเทศไทยไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธงชาติไทยที่มีสามสี นั่นก็คือสีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน สัตว์ประจำชาติไทย ก็คือช้างไทยนะคะ ดอกไม้ประจำชาติ คือดอกราชพฤกษ์ หรือว่าดอกคูณที่มีสีเหลืองนั่นเองค่ะ ได้รู้จักรูปร่างหน้าตาของแผนที่ประเทศไทย และการแบ่งภูมิภาคของประเทศไทยเรานะคะ นอกจากนั้นก็ยังได้รู้เกี่ยวกับเอกลักษณ์ของคนไทยอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือมารยาทของคนไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะ และสำหรับการบ้านในคลิปนี้นะคะ ให้เด็กๆส่งวิดีโอการท่องคำคล้องจองรักเมืองไทยเมื่อต้นคลิปนะคะ มาให้คุณครูยาหยีได้ชื่นชมและตรวจผลงานด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ